วู้ยิงไปเลย ยิงไม่ค่อยจะโดนเลยอะไรวะเนี่ย ยังกระชัวสุดโยโอ้โหใจเย็นไอ้หนู
ถ้าใจร้อนนักก็ เอาไปจ่อๆเลยมาอีกตัวเอาไปอีกตัวหนึ่งมา ยังนะครับมาเข้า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 มานี่ไง1นัด2ตัวนะครับผม โอ้ พี่มันก็ตามเสียงปืนมานะครับ มาเยอะๆยิ่งดีโอ้โอ้เดี๋ยวกระสุนหมดเดี๋ยวก่อนโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้น้อง ใจเย็นคุณผู้หญิง กระสุนหมดจังหวะนี้ ยิงแบบไม่นับกันนะครับ บรรจุเข้าไปบรรจุเข้าไปนะครับบรรจุเข้าไปจากนั้นก็ เอากระสุนใส่ซองไม่ใช่ แล้วก็โอ้โห level up แล้วก็ยิงด้วยความไวโอ้โหเกือบไม่ทันนะครับ อีก2ตัวนัดเดียวทะลุปอดทะลุหัวไปนะครับผมลุยกันต่อเลยแล้วกัน มา เสียงปืนมาน้องอุ้ยเริ่มแม่นนะครับเริ่มแม่นนะครับ เริ่มแม่นเริ่มมีสมาธิ ยิง1นัด2ตัวบ่อยนะ1นัด2ตัวบ่อยยิงผ่านกำแพงได้ไหมเอา ปืนขัดลำกล้องอีกเวรแท้ๆครับปืนออกก่อนเอากระสุนซองกระสุนออกก่อนนะครับ ใส่เข้าไปใหม่นะครับแล้วก็จากนั้นก็ บรรจุกระสุนเพิ่มนะครับ อยู่ในรั้วอยู่ยังไม่ออกมานะครับ ใจเย็นนะครับตอนนี้หลังจากนั้นก็เอาซองใส่ปืนเข้าไป ซองใส่ปืนนะครับพร้อมกับลูกที่จะยิง นัดนี้เข้าไป ระยะประชิดอยู่ในรั้วยิงได้ไหม ติดรั้วแล้วมั้งลองดู เอานอกรั้วก่อนในรั้วในรั้ว ถ้ายิงในรั้วสบายแล้วถ้ายิงในรั้วสบายแล้ว ยิงทะลุรั้วเลยโอเคยิงทะลุรั้วให้หมด ยิงทะลุรั้วให้หมด ยิงทะลุรั้วให้หมด มาโอ้โหสบายอย่างนี้สบายมีบังเกอร์นะครับไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเข้ามาไอ้น้องเข้ามา บรรจุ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  บรรจุทุกครั้งนะครับแล้วก็ชักใหม่ทุกครั้งนะครับเข้ามา จังหวะนี้ เดินช้าอย่างนี้พี่โอ้ไม่โดนพี่ชอบระยะประชิด กระสุนลูกซองระยะไกลโอ้โดน3ตัว เข้าไปอีกตัวนึงแถมไม่ โอ้โห ก็ลุยเข้าไปสิครับ อย่าช้าๆพี่ลีพี่ไลโอ้ยเอาละเอาอีกแล้วดูว่าจะทันไหม ชัก เริ่มชักเก่งแล้วตอนนี้เด็กของเราเริ่มชักกระสุนเก่งเริ่มบรรจุไวขึ้น ไปอยู่มุมปุ๊บวิ่งผ่านวอล์กโอ้โหไปอยู่มุมนู้นครับไปอยู่มุมนู้นเพื่อจะได้ทำการนะครับถ้าชักไม่ทันก็กระโดดข้ามรั้วกลับบ้านเลยนะครับ แล้วยิงนี่ก่อนนะครับ โอเคดูสังเกตศพไม่มีอะไรนานกระสุนนึกว่าจะหมดแล้วนะครับยังมีอีกกล่องนึงนะครับในข้ามรั้วมาก่อนนะครับ ทำการแกะกระสุนออกมาอีกกล่องนึงนะครับผม โอเคมาเราก็สามารถลุยต่อได้แล้วทีนี้ ได้มา 25 นัดนะครับบรรจุเข้าแมกกาซีนเลยครับผมทีนี้ เต็มตัวเต็มตัวบรรจุได้ทีละ7หรือ8เนี่ยช่างมันไม่ต้องนับยิงอย่างเดียว โอเค ชักเสร็จปุ๊บลูกค้าคนแรกเข้ามาเอาไปเลย แล้วก็ ลุยครับเข้าบ้านครับโอ้โหบ้านเยอะมากนี่แน่ ข้ามรั้วข้ามรั้ว ยิงลูกซองนะครับต้องยิงคมที่สุดอะ คมที่สุดเลยไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ยังไงเราก็ไม่น่ารอดนะครับป่วยขนาดนี้ ตอนนี้เริ่มหอบแล้วครับผมหัวใจถ้ามีรูปปอดขึ้นแบบนี้แสดงว่าเหนื่อยครับตัวละครเหนื่อยแล้ว <sighs> โอ้เหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนบรรจุกระสุนเข้าแมกกาซีนยิง เกะกะจริงๆเชียว พวกแก มีเจ้าหน้าที่ดับเพลิง ตรงนี้เสียงไปหมดแน่ๆ เกาะรั้วทำไมกันตรงนี้ครับเยอะแยะไปหมดนะครับผม ไปดูซิโอ้โห เป็นเป้านิ่งเลย ผมสั่งยืนนิ่ง เพราะว่าเสียงฝนนะครับ ดูมันข้ามกำแพงมาไม่ได้นะครับ โอเคปล่อยมันยืนอึนอยู่ตรงนั้นไป <laughs> โอเค อะไรจะเข้ามาเหรอจะอ้อมเหรอทำเป็นฉลาดนะเราอะ เห็นนะจ๊ะ เดี๋ยวดูสิสมหมดยังดูที่ผมกำลังจะเข้าบ้านอยู่แล้วยังจะมีหน้าประตูอีกเหรอฮะ โอ้เกะกะเชียว หลังจากเคลียร์ข้างนอกเสร็จนะครับผมก็ทำการเก็บปืนแล้วครับแล้วก็พาเดนขึ้นไปชั้น2นะครับเพื่อทำการพักผ่อน แต่ชั้น2ยังมีอีกศพหนึ่งนะครับผมต้องทำการเอาไปทิ้งข้างนอกก่อน ให้เรียบร้อยนะครับผม โอ้โหมันตามกลิ่นมาเลยอะไรวะนะ เฮ้ย เอาแฉลงหน่อยเก็บเงียบหน่อย เข้ามา อย่าส่งเสียงดังมาก โอ้เราไม่มีแรงแล้วนะครับผมตอนนี้ทั้งหอบทั้งเหนื่อยทั้งหนักโอ้โห เดี๋ยวเราก็ฟาดผีไปนะครับด้วยเรี่ยวแรงอันน้อยนิด โอ้ยังไม่ตายนะ กระทืบไปได้ พลังโจมตีน้อยลงมากนะครับ แล้วก็เลือดก็ลดตลอดเวลานะครับ เฮ้ย หยุดลดแล้ว โอเคลดกลับมาลดแล้วนะครับเป็นเพราะว่านี่ครับป่วยแดงแจ๋เลยนะครับ ต้องไปดูซิว่าถ้าเรานอนครั้งนี้จะหายหรือเปล่านะครับ แล้วก็หอบมากด้วย อันดับแรกน่าจะเป็นเพราะเราแบกของหนักเกินไปนะครับต้องเก็บทั้งหมดอะผมดูแล้ว เก็บของทั้งหมดเข้าลิ้นชักนะครับ รักษาตัวให้หายก่อนนะตอนนี้อย่าเพิ่งแบกของหนัก โอ้ดูดิ เก็บเข้าลิ้นชักให้หมดนะครับผมทุกอย่างเลยนะครับ เก็บข้าวเก็บของเสร็จนะครับก็เดินไปอาบน้ำในห้องน้ำนะครับ ชำระล้างร่างกายที่เปียกฝนมาทั้งวันนะครับ โอเค ยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับผมตอนนี้ เด็กของเราคงตัวร้อนมากนะครับ แล้วก็รู้สึกไม่สบาย เขาก็เลยเดินไปที่เตียงอันนุ่มของเขานะครับ แล้วก็ทำการนอน ทำการเร่งเวลานอนนะครับ มีไข้สูงมีโอกาสตายได้นะครับ วันนี้ดีฟอร์แถมกำลังเริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับ ที่แดงๆนี่เป็นเพราะว่าไม่มีแรงแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้โห เดนแบกกระเป๋าไม่ได้ละ ผมว่าตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้เริ่มแดงแล้ว ถึงผมจะพยายามนี่ครับ เก็บของที่หนักที่สุดออกนะ ก็เดนเขาตื่นมาพร้อมกับอาการหิวนิดๆนะครับ ในตอนเที่ยงคืนนะครับผม สงสัยต้องหาเสื้อผ้าสะอาดๆใส่ก่อนนะครับผมตอนนี้ ผมก็เลยทำการเดินไปที่ตู้เสื้อผ้านะครับ นี่ไง มีเสื้อผ้าสะอาดๆอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ทำการนำมาใส่ก่อนนะครับผม ให้เรียบร้อย มีซีดีที่จะทำให้ แต่ก็ไม่มีเครื่องเล่นซีดีนะครับ ที่จะทำให้ใจเย็นลง หนังสือพิมพ์สักเล่มอ่านก่อนตาย <laughs> ก็ควันดีฟอร์ก็ดีขึ้นมานิดนึงนะครับ และดูนี่ครับเลือดอันน้อยนิดนะครับ อ๋อ เรารู้ชะตากรรมแล้วครับ วันนี้แหละครับเดนคือวันตายของนาย ช่าง โอ้โห ยังไงก็ กว่าจะรู้ตัวก็สายไปแล้วครับผม โอ้โห จะไป รู้งี้ไปหา ไอ้พวกยารักษาโรคยาแก้ไข้ก่อนดีกว่า ไปบุกโรงพยาบาลก่อนดีกว่านะครับ แต่ไปตอนนี้เราน่าจะไม่ทันแล้วนะครับ นี่ แล้วก็หาอะไรทำเผื่อมันจะอารมณ์ดีขึ้น <laughs> โอ้ย เก็บไป อาบน้ำอาบท่าครั้งสุดท้ายเดน ใช้สบู่อาบน้ำอาบท่านะครับ ให้ตัวหอมๆก่อนที่เดนจะจากเราไปนะครับ โอ้ ทำอะไรไม่ถูกเลย สงสัยจะเป็นวาระสุดท้ายของเราแล้วสินะเดน บ้านหลังนี้นะครับ โอ้โหดูครับ แรงในการเดิน กระดูกก็แตกนะครับ แต่ล่าง โอ้โห เวลาเที่ยงคืน50นะครับ โอเค เสื้อใหม่ผม เดนนายไม่รอดแล้วล่ะ <laughs> ฉันไม่รู้จะทำยังไงให้นายรอดแล้ว ถ้าเป็นการต่อสู้ยังดิ้นรนได้นะครับ แต่อาการป่วย หรือว่าร่างกายของเรานะครับ ต้องใช้ยารักษาเท่านั้น เอากระเป๋าวางทิ้งไว้นะครับ แล้วก็เรามาทำงานครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะจากไปดีกว่านะครับ โดยการรื้อตู้ <laughs> เอาของในตู้ออกก่อนนะครับ เอาเสื้อสวยๆมาใส่ก่อนนะครับ สีเขียวกระโปรงเอาทิ้งไป จากนั้นก็ใช้เลื่อยกับค้อนนะครับ อ๋อ ต้องใช้เลื่อยกับค้อน เลื่อยอยู่ในกระเป๋านะครับ นี่ครับเลื่อยไม้ หยิบมานะครับ แล้วก็ค้อน ค้อน ค้อน ใช้อะไรนะอีกอันหนึ่ง โอเค ใช้ค้อนนะครับ ค้อน เฮ้ ค้อนอยู่ไหนวะ นี่ครับค้อน จากนั้นก็ทำการรื้อตู้ครั้งสุดท้ายก่อนที่เดน ของเราเร่งอัตราปุ๊บ และเดนก็ จากไปด้วยอาการป่วย เฮ้ย 1 อาทิตย์อะรอดมาได้1 อาทิตย์อะนานสุดแล้วมั้งเดน โอ้แล้วก็ ฆ่าซอมบี้ไปด้วยตัวเอง142ตัว โอ้ฆ่าเยอะนะครับทำให้จิตใจคนนี้ดีฟอร์นะครับ เดนคงจะฝันร้ายทุกครั้งที่ ทำร้าย คนนะครับ แล้วก็7 วันที่รอดมาได้นะครับ ทุลักทุเล ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับตอนนี้ เดน หัวขโมยผู้โชคร้ายของเรา ตอนนี้เขาได้จากกลับไปอย่างสงบ ในห้อง เล็กๆห้องหนึ่งนะครับด้วยอาการป่วยของเขานะครับ ทำมีเชื้อซอมบี้มาเข้ามาแทรกแซงทำให้เขาต้อง กลายเป็นซอมบี้หลังจากตายนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับตัวละครผู้โชคร้ายของเราจะเป็นใครต่อไป โปรดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอ้ยง่วงจัง